เป็นถึงตัวท็อปแต่รักไม่เคยสมหวังเปิด 5 นางเอกไม่เจอรักแท้ ใช้เวลาดูใจนานหลายปี เกือบได้วิวาห์แต่กลับล่มไม่เป็นท่า 1. คริส หอวัง นางเอกและนางแบบสาวสวยที่ช่วงเข้าวงการมาแรกๆ เราทราบกันดีว่าเธอนั้นคืออดีตคนรักของอุ๋ยบูดาเบสที่คบหากันนานถึง 4 ปี ก่อนที่จะเลิกรากันไป และมีรักครั้งใหม่กับหนุ่มทายาทรุ่น 3 ของตระกูลวัชรพล แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอด ต่อมาเธอได้คบกับไฮโซเซนก็เป็นต้องจบรักกันไปอีก มีข่าวกับไฮโซตระกูลเทวอักษรแต่เพียงไม่นานก็มีข่าวเลิกรากัน และล่าสุดที่เป็นข่าวกับหนุ่มนอกวงการ เธอก็มาตอบชิวๆว่าไม่ได้คบหากันต่อแล้ว พร้อมยืนยันสถานะว่าตอนนี้โสด 2. โฟร์ ศกลรัตน์นักร้องสาวหน้าเด็กที่เธอก็มีประสบการณ์ความรักไม่มากนัก เพราะคบกับใครก็คบนานมากจริงๆ อย่างคนแรกคือนักร้องร่วมสังกัด พิชญ์ กาไชยที่คบกันนานกว่า 6 ปี แต่ก็ต้องจบรักครั้งนี้ไปในที่สุด แถมยังจบไม่สวย เพราะมีข่าวเรื่องมือที่ 3 ตามมาในภายหลังก่อนที่เธอจะเปิดใจอีกครั้ง โดยคบหากับนักร้องรุ่นน้องไทม์ไทยแพลงศิลป์นานถึง 7 ปี จนหลายคนลุ้นว่าจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้ทีเดียว แต่สุดท้ายก็มีข่าวช็อกวงการว่าทั้งคู่เลิกรากันและไม่หวน return ด้วยเหตุผลที่จุดหมายข้างหน้าไม่เหมือนกัน 3. แพท ณปภา นางเอกและพิธีกรสาวสวย strong ที่ช่วงแรกๆตอนเข้าวงการก็มีข่าวรักข่าวเลิกกับอดีตแฟนหนุ่มไปหลายคน จนช่วงปี 2559 เธอตัดสินใจจับมืออดีตสามีอย่างเบนเรซซิ่งเข้าประตูวิวาห์และมีลูกชายด้วยกัน1คน ในตอนนั้นหลายคนมองว่าความรักของเธอไปได้ดี แต่สุดท้ายก็พังไม่เป็นท่าเมื่อฝ่ายชายถูกจับทำให้เธอกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวและเลิกรากับสามีไปก่อนจะมีรักครั้งใหม่อีก2ครั้ง หลังจากนั้นทั้งหนุ่มรุ่นน้องและนายตำรวจ แต่ก็ยังไม่มีใครครอบครองหัวใจเธอได้นานจนตอนนี้เธอยอมรับว่ามีคนคุยใหม่แล้ว 4. อั้ม พัชราภา ซุปตาสาวที่ช่วงแรกเธอมีความรักถึง 3 ครั้ง แต่ก็เลิกรากันไปเงียบๆ ทั้งหนุ่มนาวินต้า หนุ่มต้าบาร์บี้ และหนุ่มต๊อดสินะ ซึ่งถัดมาเธอก็ได้คบหากับไฮโซโนตวิเศษนานถึง 3 ปี ก่อนจะจบลงแบบไม่สวยเช่นกัน สักพักเธอก็เปิดใจรับรักไฮโซแอมพิธา แต่ก็มีข่าวรักๆเลิกๆเป็นระยะ ก่อนจะจบลงไปในที่สุด กระทั่งล่าสุดเธอได้คบหากับไฮโซพกพรประภานานกว่า 5 ปี ซึ่งรักครั้งนี้ดูมีโอกาสแต่งเลยก็ว่าได้ แต่สุดท้ายก็มีเรื่องช็อกอีกครั้ง เมื่อฝ่ายชายออกมายอมรับว่าเลิกกับนางเอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง 5. เบลล่ารานี แม้ไม่ได้คบกับใครมามากนัก แต่คบหากับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์มานานกว่า 9 ปี ล่าสุดอ้างว่าคนใน confirm ว่าทั้งคู่ลดสถานะจากแฟนเหลือแค่พี่น้องมาได้ระยะหนึ่ง โดยที่ผ่านมาทั้งคู่ได้พยายามปรับเข้าหากัน แต่ดูเหมือนจะปรับเข้าหากันไม่ได้ ซึ่งตัดสินใจที่จะเก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้ในฐานะพี่น้อง ปัจจุบันยืนยันสถานะว่าตอนนี้โสดสนิท แม้จะมีข่าวกับพระเอกหนุ่มดาวรุ่งกองทัพพีคแต่ก็ได้ยืนยันสถานะแล้วว่าเป็นมิตรภาพที่ดีที่มีให้กันแล้วกัน ถามว่าในอนาคตมีโอกาสจะพัฒนาไหม ต้องรอลุ้นอีกที